โอ้โหคนเขมรดิ้นกันพล่านเลยนะครับหลังจากที่ได้ทราบข่าวว่าแม่ทัพภาคสองเนี่ยขอบคุณเขมรทุกคนที่มาเที่ยวปราสาทตาเมือนธมของประเทศไทย แล้วก็มีการฝากบอกคนเขมรทุกคนด้วยนะครับว่าให้ทุกคนเนี่ยมาเที่ยวปราสาทตาเมือนธมอย่างสุภาพเรียบร้อยและปฏิบัติตามกฎกติกามารยาทที่ทางฝั่งไทยเนี่ยตั้งเอาไว้ และให้ทุกคนเนี่ยเคารพกับกฎหมายของประเทศไทยนะครับอย่าแหลมทำอะไรโง่ๆขึ้นมาโดยเด็ดขาด ก็กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหงอคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงน้าแบบนี้แล้ว ก็ยกนิ้วขึ้นมาคนละหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วเนี่ยนะก็ต้องขอกราบงามๆที่ตักแล้วก็กล่าวคำว่าขอบพระคุณมากนะจ๊ะส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะก็เอาข่าวสารที่มันน่าสนใจที่มันเกี่ยวข้องกับกัมพูชาแล้วก็ประเทศไทยมาเล่าให้กับทุกคนฟังกันนะครับซึ่งอย่างที่รู้กันนะครับณปัจจุบันนี้เนี่ยทางประเทศกัมพูชาแล้วก็ประเทศไทยเนี่ยกำลังให้ความสนใจเกี่ยวกับสถานที่ที่หนึ่งอยู่นะครับนั่นก็คือปราสาทตาเมือนธมนะครับซึ่งก็รวมถึงปราสาทตาเมือนแล้วก็ปราสาทตาควายด้วยนะแล้วก็ช่องบก เพียงแต่ก็ต้องยอมรับว่าปราสาทตาเมือนธมเนี่ยทางสื่อไม่ว่าจะเป็นสื่อเขมรและก็สื่อไทยเนี่ยให้ความสนใจมากกว่าที่อื่นนะครับซึ่ง วันสองวันที่ผ่านมานะครับมีนักท่องเที่ยวทั้งไทยและก็กัมพูชาเนี่ยไปเที่ยวที่ปราสาทตาเมือนธมเป็นหลักหมื่นคนเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งทางประเทศไทยเนี่ยตามข้อมูลแล้วในวันอาทิตย์เนี่ยขึ้นไปถึงหลัก เจ็ดพัน คนเลยนะครับซึ่งทางประเทศไทยเนี่ยเวลาที่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่ปราสาทตาเมือนธมก็จะมีการให้ทุกคนเนี่ยเซ็นชื่อรับรองเอาไว้นะครับก็เลยสามารถระบุตัวตนของนักท่องเที่ยวได้ครบทุกคนเพียงแต่สำหรับกัมพูชาเนี่ยอันนี้คือนะก็ยังงงๆอยู่นะว่าสรุปพวกเขายังมากันกี่คนกันแน่บางสื่อเขมรก็อ้างว่ามากันเป็นหมื่นคนเลยนะครับบางสื่อก็อ้างว่ามา หกพัน คนหรือบางสื่อเนี่ยก็อ้างว่ามาแค่เก้าร้อยคนคือนะก็งงๆเหมือนกันนะว่าสรุปแล้วพวกมึงมากี่คนกันแน่แต่ที่สำคัญคือคนไทยเนี่ยมามากกว่านะครับและคนไทยในช่วงนี้ก็ทำแสบเอาไว้กับคนเขมรค่อนข้างจะเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นการไปนั่งตรงบริเวณบันไดเวลาที่คนเขมรกลับออกไปแล้วเนี่ยคนไทยก็จะมีการตะโกนว่า Welcome to Thailand นะขอบคุณมากที่มาเที่ยวที่ปราสาทตาเมือนธมอะไรแบบนี้นะครับซึ่งก็ทำให้คนเขมรเนี่ยหลายคนค่อนข้างจะหัวร้อนโดยเฉพาะสาวชาวเขมรคนหนึ่งที่เธอเนี่ยไม่พอใจที่มีคนไทยไปเรียกเธอว่าเขมรนะครับนะก็งงเหมือนกันนะเธอเนี่ยตะโกนกลับมาบอกคนไทยว่าเธอเนี่ยเป็นคนกัมพูชาเธอไม่ใช่เขมรนะครับแต่ให้เรียกเธอว่าเขมรอะไรสักอย่างนี่แหละแล้วเขมรกับเขมรเนี่ยมันแตกต่างกันตรงไหนครับอันนี้นาก็ยังสงสัยอยู่นะอย่างไรก็ตามนะครับถ้าคนไทยเราเนี่ยออกเสียงคำว่าเขมรค่อนข้างจะยากนะครับและเขมรเนี่ยก็ทำให้พวกเขานั้นไม่พอใจนะครับเราก็หันไปเรียกพวกเขาว่าละแวกก็ได้นะครับหรือว่าจะเรียกว่าลูกหลานแตงหวานก็ได้นะครับอันนี้พวกเขาก็ไม่น่าจะมีปัญหานะเพราะมันเป็นเรื่องจริงเพียงแต่สุดท้ายนะครับมันมีอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้คนเขมรเนี่ยโอ้โหเจ็บปวดปวดแสบปวดร้อนกันเป็นอย่างมากเพราะล่าสุดนะครับวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหหลังจากที่นักท่องเที่ยวมันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับทางแม่ทัพภาคสองเนี่ยก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อนะครับว่าเขาเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงบ้างที่ในตอนนี้ปราสาทตาเมือนธมเนี่ยมันได้รับความนิยมเป็นอย่างมากอย่างแรกนะครับก็คือแม่ทัพภาคสองเนี่ยขอบคุณคนไทยทุกคนนะครับที่ขึ้นมาเยี่ยมชมที่ปราสาทกันอย่างอุ่นหนาฝาคั่งนะครับแล้วก็ไม่ทอดทิ้งให้ทหารไทยเนี่ยต้องยืนโดดเดี่ยวท่ามกลางพวกคนเขมรนะครับแต่มันมีอยู่หนึ่งประโยคที่ทำให้คนเขมรเนี่ยโอ้โหไม่พอใจเป็นอย่างมากเพราะทางแม่ทัพภาคสองเนี่ยได้มีการขอบคุณคนเขมรทุกคนนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมที่ปราสาทตาเมือนธมปราสาทที่เป็นของประเทศไทย แล้วก็ฝากบอกไปถึงคนเขมรทุกคนนะครับว่าเวลามาเที่ยวที่เมืองไทยที่ปราสาทตาเมือนธมแล้วเนี่ยให้ปฏิบัติตามกฎที่ทหารไทยเนี่ยตั้งเอาไว้นะครับรวมถึงห้ามทำพฤติกรรมที่ผิดกฎหมายไทยโดยเด็ดขาดนะครับอันนี้ก็คือข้อห้ามที่ทางแม่ทัพภาคสองได้สั่งห้ามคนเขมรไว้นะครับซึ่งหลังจากที่ท่านแม่ทัพภาคสองพูดเอาไว้แบบนี้นะครับโอ้โหคนเขมรก็ไม่พอใจกันใหญ่เลยนะหาว่าแม่ทัพภาคสองเนี่ยเคลมว่าปราสาทตาเมือนธมเป็นของประเทศไทยซะอย่างนั้นนะครับทำตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของทำตัวเป็นเจ้าภาพทำตัวเป็นเจ้าบ้านซึ่งในความเป็นจริงแล้วเป็นเราชาวกัมพูชานี่แหละที่เป็นเจ้าของแล้วก็มีการเรียกร้องนะครับให้ทหารเขมรเนี่ยออกมาทำอะไรสักอย่างบ้างออกมาแสดงความเป็นเจ้าของบ้างเหมือนกับที่ทางทหารไทยเนี่ยได้ทำนะครับไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆ แล้วก็ทำหน้ามึนๆเหมือนกับคนกำลังอมเกลืออยู่นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาลองฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงบ้างหลังจากที่ได้ทราบว่าแม่ทัพภาคสองเนี่ยขอบคุณเขมรทุกๆคนที่มาเที่ยวที่ปราสาทตาเมือนธมปราสาทของประเทศไทย คอมเมนต์แรกเขาบอกว่าเขาพยายามที่จะเคลมพื้นที่ปราสาทเหล่านั้นว่าเป็นของเขากำลังจะประกาศให้โลกรู้ว่าเขานั้นยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวกัมพูชาทุกๆคน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านอกจากที่เราจะไปฟ้องศาลโลกเกี่ยวกับพื้นที่พิพาทแล้วเราจะต้องไปฟ้องกับหน่วยงานอื่นๆในต่างประเทศที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพวกยาเสพติดให้เข้ามาตรวจสอบนักการเมืองไทยทหารไทยและประชาชนชาวไทยบางคน ที่พวกเขาคิดว่าปราสาททั้งหมดนั้นเป็นของพวกเขาเพราะสิ่งที่พวกเขาพูดมันเป็นสิ่งที่โกหกทั้งเพพร้อมที่จะหลอกคนทั้งโลกและรวมไปถึงคนในประเทศของตัวเองด้วย คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าพวกเขากำลังมาในแผนใหม่กำลังทำให้คนทั้งโลกรู้ว่าเขาเป็นเจ้าของบ้านและกำลังต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวกัมพูชา คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอะไรกันเนี่ยคุณพูดแบบนั้นออกมาได้ยังไงไม่มีสมองเลยดินแดนทั้งหมดนั้นเป็นของเขมร คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นเจ้าของบ้านจริงๆแล้วคุณมั่นใจขนาดนั้นทำไมถึงไม่ยอมรับอำนาจของศาลโลกล่ะและคุณควรที่จะส่งตัวแทนไปกับเราไปที่ศาลโลกให้ศาลโลกนั้นตัดสิน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสิ่งที่คุณพูดเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้คุณกำลังดูถูกสิ่งก่อสร้างที่เป็นของเขมรโบราณ เราเขมรทุกคนมีสิทธิ์ที่จะครอบครองทรัพย์สมบัตินี้เพราะมันคือสมบัติที่เขมรโบราณนั้นส่งต่อให้กับเขมรยุคปัจจุบันคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอยากได้ของคนอื่นจนไม่สนแม้กระทั่งคำสั่งของศาลโลกคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเดี๋ยวนะแล้วทำไมเราจะต้องปฏิบัติตามกฎของประเทศไทยกัมพูชาเราก็มีกฎหมายของเราเหมือนกันอย่าพูดแบบนี้นี่มันคือการดูถูกเขมรประเทศไทยไม่มีสิทธิ์จะมาใช้กฎหมายของประเทศไทยในสถานที่ที่เขมรเป็นเจ้าของคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอยากจะพูดอะไรก็พูดไปยังไงคนเขมรทุกคนก็ไม่สนใจที่จะทำตามคำสั่งของกฎหมายไทยอยู่แล้วคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสิ่งที่คุณพูดมันเป็นสิ่งที่เห็นแก่ตัวมากๆคุณบอกให้คนเขมรทุกคนยอมรับในกฎหมายของประเทศไทยแต่ตัวคุณเองไม่ยอมรับกับกฎหมายระหว่างประเทศถ้าคุณยอมรับกฎหมายระหว่างประเทศก็ว่าไป ขนาดตัวคุณเองยังทำไม่ได้เลย คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าตอนนี้ดูเหมือนกับว่าเราจะแพ้เขาเกือบทุกอย่างคนไทยพวกเขาไม่ยอมกลับจนกว่าเขมรเราจะกลับกันหมดแล้วตอนที่เรากลับพวกเขาก็ตะโกน Welcome to Thailand ขอบคุณที่มาเที่ยวเยี่ยมชมที่ประเทศไทย และทหารของเราก็ไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลยสักอย่าง และลองสังเกตดูนะเวลาที่คนเขมรมีปัญหาที่ปราสาททหารไทยจะมีสิทธิ์ไล่คนเขมรออกจากพื้นที่ในทันทีคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าหน่วยงานของเราทำไมถึงทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลยดูสิ่งที่ประเทศไทยเขาทำสิเขาเอาผ้ามาคลุมที่ปราสาทเอาไว้ทั้งหมดไม่ให้คนเขมรเนี่ยเข้าด้านข้างพวกเขาบังคับให้คนเขมรเนี่ยเข้าได้ทางด้านเดียวและพวกเขาก็เอากล้องมาติดไว้บริเวณรอบปราสาททั้งหมดเท่ากับว่าถ้ามีปัญหาอะไรพวกเขาก็จะมีหลักฐานแต่เราไม่มีหลักฐานอะไรเลยและช่วงนี้ทหารไทยก็ขึ้นมาที่บริเวณปราสาทมากขึ้นเรื่อยๆเหมือนจะเป็นการขู่ให้คนเขมรและทหารกัมพูชานั้นกลัวล่าสุดยังออกมาบอกอีกนะให้คนเขมรทุกคนเนี่ยปฏิบัติตามกฎหมายของประเทศไทยอีกสิ่งเหล่านี้มันเป็นการยืนยันได้เลยว่าพวกเขานั้นได้คุมปราสาทตาเมือนธมเอาไว้หมดแล้ว เพราะถึงขนาดเราอ้างว่าเป็นเพราะถึงขนาดเราอ้างว่าเป็นเจ้าของฐานของเขมรเรายังไม่มีสิทธิ์ทำอะไรบนปราสาทได้เหมือนกับที่ทหารไทยทำได้เลยสักอย่าง คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าทำไมเราต้องไปเคารพกฎหมายไทยที่ปราสาทของเราด้วยนี่มันวัดของเขมรมันเป็นพื้นที่ของเขมรพวกคุณนั่นแหละที่จะต้องเคารพกับกฎหมายของประเทศกัมพูชาคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเรื่องของศาลระหว่างประเทศหรือว่าศาล ไอ ซี เจ เนี่ยไปถึงไหนแล้วทำไมเรื่องนี้ถึงดูเงียบๆไปหรือต้องรอให้เสียพื้นที่ไปให้เขาก่อน อ่ะก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับก็สรุปง่ายๆเลยนะประมาณสัก เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเรียกได้ว่าเกือบจะร้อยเลยก็ว่าได้คนเขมรทุกคนก็จะไม่พอใจที่ทางแม่ทัพภาคสองเนี่ยอยากให้คนเขมรทุกคนมาเที่ยวที่ปราสาทตาเมือนธมแบบสุภาพเรียบร้อยนะครับแล้วก็ห้ามทำผิดกฎหมายไทยโดยเด็ดขาด ซึ่งการพูดแบบนี้มันก็เป็นการยืนยันนะครับว่าปราสาทตาเมือนธมเนี่ยมันเป็นสมบัติของประเทศไทยนะครับเพราะอยู่ภายใต้การคุ้มครองของกฎหมายไทยนั่นเองนะครับอ่าก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับในคลิปคลิปนี้นะแล้วทุกคนมีความคิดเห็นยังไงบ้างก็เหมือนเดิมนะครับถ้าอยากจะแสดงความคิดเห็นอะไรยังไงก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันแบบสุภาพชนหน่อยก็แล้วกันนะครับเพื่อที่ช่องนั้นเนี่ยจะได้อยู่กับ YouTube ไปแบบนานๆนะแล้วถ้าทุกคนเนี่ยฟังคลิปนี้จบแล้วนะครับและยังไม่หนำใจเนี่ยก็อย่าลืมไปกดฟังอีกช่องหนึ่งของน้านะก็คือช่องของน้าหงอกโชลูนะครับซึ่งช่องช่องนั้นเนี่ยจะเป็นการรายงานข่าวสารที่เป็นความเอียงวะของคนเขมรที่ถูกรายงานออกมาจากสื่อต่างประเทศนะครับซึ่งน้าก็จะคัดเลือกเฉพาะข่าวที่คนเขมรเนี่ยไม่อยากจะให้นำเอามาเล่านะครับน้าก็จะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังกันแบบฉ่ำๆเลยนะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยสำหรับช่องของน้าหงอกชวนรู้และส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของน้าแล้วก็ต้องขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสวัสดีครับ